ใบปริญญาที่ผมคิดไว้นะครับว่าจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะครับ พอมาถึงวันนี้นะครับ ความมั่นคงมัน แทบจะไม่มีอยู่แล้วนะครับ ทำไมผมถึงคิดแบบนั้นนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยผมก่อนที่จะไปเรียนปริญญาตรีนะครับ ผมมีความคิดค่อนข้างที่จะเชื่อว่านะครับว่าการที่คนเราเนี่ยจะมีความมั่นคงในชีวิต แล้วก็มีชีวิตที่ดีนะครับ ก็คือ การได้เรียนจบปริญญาตรีนะครับ หรือ การนำใบปริญญานั้นไปประกอบวิชาชีพสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่า ใบปริญญาที่ผมได้มานั้นนี่ก็ หาเงินให้ผมอยู่แค่ประมาณแค่10ประมาณ20ปีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ ต้องมานับหนึ่งใหม่ในอาชีพการเกษตรนะครับ มันก็เลยทำให้มุมมองในความคิดของผมเนี่ย เปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เพราะว่าคนในอายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมในวัย40กว่าๆตอนนี้นะครับ บางคน ไม่ได้จบปริญญานะครับ อย่างแฟนผมเนี่ยก็ไม่ได้จบปริญญานะครับ เขา ไปอยู่ร้าน ตัดผมนะครับ แล้วก็ไปเรียนเสริมนะครับ ในเรื่องการตัดผมผู้ชายนะครับ จนวันนี้ก็มีร้านเป็นของตัวเองนะครับ ถึงจะไม่ใช่ร้านที่ใหญ่โตอะไรมากมายในหมู่บ้านนะครับ แต่ก็เป็นอาชีพที่มั่นคง ยิ่งกว่าตัวผมอีกนะครับ คือมีรายได้ วันละ200 300บางวันก็500ก็เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็เป็นหมื่นอยู่นะครับ หมื่นนิดๆหมื่นต้นๆนะครับ บางเดือนอาจจะทะลุถึงเกือบๆ20,000ก็มีนะครับ แต่ว่าอันนั้นก็ส่วนน้อยนะครับ ผมกำลังจะสื่ออะไรนะครับ สื่อว่าการที่เราอุตส่าห์ร่ำเรียน ใบปริญญาออกมาเนี่ย มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะครับ สิ่งที่ผมเข้าใจในตอนนั้นนะครับ ก็คิดว่าการที่เราจบปริญญาเนี่ย มันการันตีความสำเร็จแน่นอนแล้วเนี่ยนะ มันเป็นความคิดเด็กๆมากเลยนะครับ เป็นความรู้หรือความคิดที่อ่อน ประสบการณ์อ่อนด้อย เยาว์วัยจริงๆนะครับ หรือจะเรียกได้ว่า ไร้เดียงสาก็ว่าได้นะครับ ณตอนนี้นะครับผมก็มีลูกแล้วนะครับ1คนนะครับ ก็ไม่อยากให้ไปซ้ำรอยเดิมนะครับ ก็พยายามจะปลูกฝังลูกนะครับว่า เรียนน่ะ เรียนยังไงก็ได้ให้มัน ผ่านอย่าไปตก อย่าไปเรียนแบบติดศูนย์ติดรอนะครับ ขอให้เรียนให้ผ่านนะครับ ส่วนเรื่องความรู้ทำมาหากินเนี่ย ให้เรา ดูว่าเราชอบอะไรนะครับ แล้วก็ ซึ่งผมก็มีความคิดนะครับว่าถ้าลูกมีความถนัดหรือชอบในสิ่งไหนนะครับ ก็อยากจะให้มุ่งไปทางสายหรืออาชีพนั้นโดยตรงนะครับ ซึ่งบางคน เพื่อนๆที่มาฟังคลิปนี้นะครับ มันก็จะแยกเป็น2กลุ่มนะครับ ก็คือมีกลุ่มคนที่ ประสบความสำเร็จจาก ปริญญาและไม่ได้จบปริญญานะครับ แต่ผมไม่ต้องการที่ว่าจะมาบูลลี่คนที่ว่าจบปริญญาแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพียงแต่ว่าจะทำคลิปมาเพื่อ พูดคุยประสบการณ์ที่ผมเจอมาเองนะครับ เป็น ประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมเจอมานะครับ แล้วก็นำมาเล่านะครับว่า เวลานั้นนะครับก็คือผมค่อนข้างที่จะ มีความคิด เชื่อและฝังใจนะครับว่าปริญญาน่ะคือ สูตรแห่งความสำเร็จนะครับ ว่าถ้าได้มาแล้วเนี่ยชีวิตจะดีแล้วก็มั่นคงนะครับ ซึ่งตัวผมณเวลานั้นถือว่า คิดแบบคนไม่มีประสบการณ์นะครับ จริงๆแล้ว ใบปริญญาเนี่ยมันก็เป็นเพียง จุดเริ่มต้นของชีวิตนะครับ ในการจะออกไปสู่โลกภายนอกนะครับ เป็นแค่ใบผ่านใบหนึ่งนะครับสำหรับที่จะ นำไปสมัครงานหรือเข้าไปในองค์กรต่างๆได้นะครับ ซึ่งมันเป็นกฎเกณฑ์ที่เขาใช้รับสมัครพนักงานหรือคัดเลือกคนในเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ มันไม่ใช่ เครื่องที่บอกว่าหรือใบที่บอกว่าเราจะประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่ง ขอเล่าต่อนะครับก็คือในเวลานั้นคนที่อายุ ใกล้ๆกับผมนะครับ มีทั้งคนที่จบปริญญาและคนที่ไม่ได้จบปริญญานะครับ อย่างเพื่อนที่เรียนห้องเดียวกันกับผมนะครับ สมัยเรียนปริญญานะครับ เขาเป็นคนภาคใต้นะครับ ก็เรียนอยู่ห้องเดียวกันนะครับ จบมาก็ทำงานใกล้ๆไล่ๆกันนะครับ ซึ่งตอนที่จบใหม่ๆจบมาแล้วออกไปทำงานใหม่ๆเนี่ย ผมก็ยังเคยโทรไปคุยกับเพื่อนคนนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนช่วงเดือน2เดือนแรกนะครับ เขาก็ยังทำงานอยู่นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมเคยสอบถามเขานะครับ ว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่นะครับ เพื่อนคนนี้ก็บอกว่าได้เงินเดือนประมาณ 12,000 นะครับ ซึ่ง เขาทำงานอยู่ได้ประมาณไม่กี่เดือนเองนะครับ เขาก็ตัดสินใจลาออกนะครับ ซึ่งตอนหลังจากเพื่อนคนนี้ลาออกไม่นานนะครับ ผมก็โทรไปสอบถามนะครับว่า ยังทำงานอยู่ที่เดิมไหม เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเงินที่เขาได้เนี่ยมันไม่พอใช้จ่ายนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ เขาบอกว่าที่บ้านเขามีธุรกิจก็คือขายไก่ทอดนะครับ อยู่ที่ภูเก็ตนะครับ เขาบอกว่า วันวันหนึ่งเนี่ยเขาขายไก่ทอด ทั้งเดือนรวมกันเนี่ยยังมากกว่าเงินเดือนที่เขาได้รับเนี่ยหลายเท่าตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นการง่ายนะครับ ที่เขาจะตัดสินใจนะครับว่า จะกลับไปทำงานธุรกิจส่วนตัวที่บ้านเกี่ยวกับธุรกิจไก่ทอดยังดีกว่านะครับ ซึ่ง มันก็ ให้แง่คิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าการที่เรามีวิชาชีพหรือว่าความรู้ที่ เรารู้จริงรู้ลึกเฉพาะด้านเฉพาะทางหรือสาขาวิชาชีพนั้นๆอย่างเช่น คุณอาจจะทอดไก่เก่งนะครับทอดไก่อร่อยนะครับก็สามารถทำขายแล้วประกอบเป็นอาชีพได้นะครับ อย่างเช่นแฟนผมก็ตัดผมเป็นนะครับตัดผมเก่งนะครับก็เปิดร้านแล้วก็ยึดเป็นอาชีพของตัวเองได้นะครับบางคนนะครับมีความชอบมีความถนัดในการสร้างบ้านสร้าง อะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับงานก่อสร้างนะครับก็ สามารถรับงานเป็นธุรกิจเล็กๆในครอบครัวได้นะครับก็ ไม่เห็นจำเป็น จะต้องเรียน จบปริญญาตรีก็ได้นะครับก็สามารถเลี้ยงครอบครัวแล้วก็มีความมั่นคงค่อนข้างที่จะมากกว่านะครับผิดกับตัวผมนะครับ เข้าใจว่าการมีใบปริญญาแล้วก็เข้าไปทำงานในบริษัทนะครับว่าชีวิตผมเนี่ยจะต้องดีนะครับมีความมั่นคงนะครับกลับพบว่าพอมาวันหนึ่งนะครับ บริษัทเจอวิกฤต เหมือนที่ผมเล่าไปในหลายๆคลิปนะครับว่าเจอวิกฤตแล้วก็โรงงานเนี่ยมีสถานะการเงินที่ไม่ดีแล้วก็ไม่คล่องนะครับ เป็นธรรมดานะครับที่เจ้าของธุรกิจจะเลือกให้ธุรกิจตัวเองอยู่รอดนะครับ การที่ลดรายจ่ายได้ง่ายและเร็วที่สุดก็คือการเอาพนักงานที่ มีตำแหน่งซ้ำซ้อนหรือว่าเยอะจนเกินไปออกนะครับ ซึ่ง พอออกมาจาก จุดนั้นนะครับมันทำให้เราแบบ ความรู้หรือ ประสบการณ์ที่เราทำงานอยู่ในโรงงานนะครับ การที่เราจะนำมาประกอบอาชีพนะครับ อย่างเช่น คุณทำงานบัญชีนะครับพอออกมาจบมาก็จะมาประกอบวิชาชีพทำบัญชีมันก็ ค่อนข้างที่จะยากนะครับบางคนอาจจะทำได้นะครับแต่ก็อาจจะมีส่วนน้อยนะครับ แต่ว่าการที่เราถนัดหรือว่าศึกษาวิชาชีพด้านใดด้านหนึ่งค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็รู้จริงนะครับมีความเชี่ยวชาญนะครับ ผมมั่นใจว่า มันสามารถสร้างความยั่งยืนได้มากกว่า การที่ไปยึดติดใบปริญญาแบบผมนะครับ ปริญญาเนี่ย มันก็ เป็นสิ่งดีนะครับเพราะว่าการที่จะเรียนจบ ปริญญาเนี่ยมันก็ต้องใช้ความพยายามแล้วก็การมีระเบียบวินัยนะครับเหมาะ สำหรับเป็นการฝึกนะครับนิสัยแล้วก็วินัยนะครับให้ เราเนี่ยมีความสม่ำเสมอแล้วก็มั่นคงนะครับเพื่อที่จะสามารถเรียนจบแล้วก็ได้วุฒิมานะครับแต่ว่าจะดีกว่านะครับถ้าเราเนี่ยมีความรู้ จริงรู้ลึกนะครับในสาขาหรือในสิ่งที่เราชอบนะครับไอ้สิ่งนี้แหละครับมันจะ นำมาประกอบวิชาชีพที่เป็นอาชีพของเราเองนะครับ ซึ่งมีความมั่นคงมากกว่า แถมเรายังสามารถกำหนด ทิศทางความมั่นคงหรือรายได้ อะไรต่างๆได้ดีกว่านะครับ ก็ หวังว่า คลิปนี้ที่ผมทำมานะครับ นำมาเล่านะครับเกี่ยวกับ ประสบการณ์ ส่วนตัวนะครับที่ว่าการมีใบปริญญา ในความคิดของผมก็คือ คิดว่ามันจะดีแล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตนะครับกลับมาวันนี้ ชีวิตผม ต้องนับหนึ่งใหม่นะครับแล้วก็ ต้องเริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่ในสาขาวิชาชีพการเกษตรนะครับก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับที่นำมาถ่ายทอดบอกเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆได้รับฟังนะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้เป็นวันฝนตกนะครับตกตั้งแต่4 ทุ่มนะครับจนถึงณเวลานี้ก็น่าจะประมาณ9 โมงได้แล้วนะครับยังไม่หยุดเลยนะครับ หน้ายางก็เปียกแล้วก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับ ก็เนื้อหามันจะยาวไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงน่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วยังไงถ้ามีความคิดเห็นที่แตกต่างหรือประสบการณ์ที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดมาคุยกันได้นะครับ คลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ